รุ่นแรกของรุ่นจิ๋วผู้ชายในวันนี้ครับ
มาบน gate start ครับหนึ่งศูนย์สามเด็กชายพีรวิทย์ยวนมี หนึ่งห้าหนึ่งเด็กชายสัจธรทิติศักดิ์สกุลครับแปดเก้าสามดิสโทครับ
และหนึ่งหกห้าครับหนึ่งสามสี่ครับ
มานะครับ
และตามมาด้วยหนึ่งสามห้า แล้วก็หนึ่งสี่สามครับ
หนึ่งหกห้านั้นเป็นจิรศิลป์ทองทวีครับ ซี เค Racing หนึ่งสามสี่ภูเลธเนศพรหนึ่งสามห้าอัครินทร์กังวานก้องสกุลและหนึ่งสี่สามปุณณวิทย์ผลบุญครับ
อ่านี่ครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นเด็กๆนะครับเราสามารถให้ผู้ปกครองนั้นช่วยจับช่วยพยุงได้นะครับ
อ่า
น้องบางท่านเนี่ย
ครับ
มาแข่งสนามนี้ครั้งแรกเลยครับพี่ตั้ม
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องให้กำลังใจนะครับบางทีการที่เด็กขึ้นไปปล่อยตัวคนเดียวเนี่ยอาจจะเหงาแล้วก็กลัวได้ครับพี่ตั้ม
ครับ ใช่ ครับอย่าว่าแต่เด็กเลยนะครับนะผมขึ้นไปยืนข้างบนยังลมแรงครับวิววิวครับโค้ชบอส อ่าไม่มีการผลักไม่มีการดันนะ
ใช่ครับ
อ่า ถือว่าเป็นการช่วยเหลือนักกีฬาแต่ว่าถ้านะครับนี่เพราะว่าอย่างนี้นั้นสร้างความอบอุ่นแล้วก็มั่นใจให้กับ นักกีฬาของท่าน รอด้วยความ เรียกว่าตื่นเต้นแล้วครับนะ การส่งตัว balance body บนรถนั้น ถือว่าเป็นจังหวะแล้วก็เป็นโอกาสที่เวลา gate start เปิดแล้วก็ชากตัวลงมา กลุ่มนี้หกหมายเลขครับท่านผู้ชมครับจาก Happy Girl จากแปดเก้าสาม Distro จาก ซี เค Racing สหายภูเลสำนักงานตำรวจชาติโปรเจกต์บีแล้วก็ปั๊มแท็กสระแก้ว โมโตแรกเท่านั้นเองครับ
ดีครับปล่อยตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้หนึ่ง สองและสามและสี่นี่โอ้โหที่หนึ่งของเรานี่ ทักษะไม่ธรรมดาครับตอนนี้อ้าวมีสะดุดนิดนึงครับไม่เป็นไรครับยังนำเป็นที่หนึ่งอยู่ หนึ่ง สอง สามนั้นสี่นั้นไม่น่ามีปัญหาครับ เรามาดูที่ห้าที่หกครับตอนนี้เบียดเสียดสูสีสลับกันขึ้นสลับกันลงครับ ที่หนึ่งนั้นนำห่างจากที่สองอยู่ประมาณสองช่วงคันรถครับ
เป็นหมายเลขหนึ่งสามสี่ครับภูเลธเนศพรครับสหายภูเล
ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสำหรับหมายเลขหนึ่งสามสี่ตามมาด้วย หนึ่งห้าหนึ่งและก็หนึ่งหกห้าครับเป็นลำดับที่สาม แล้วก็ที่สี่เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยและอีกหนึ่งหมายเลขครับหมายเลขหนึ่งสามห้าครับ
ครับบนเกส
หนึ่งศูนย์สามครับ และตามมาด้วยหนึ่งสามห้าครับ และตามมาด้วยหนึ่งห้าหนึ่งครับ แล้วก็หนึ่งหกห้าครับผม
พีรวิทย์ยวนมีสัจธรทิติศักดิ์สกุลครับจิรศิลป์ทองทวีภูเรธเนศพร อัครินทร์กังวานก้องสกุลแล้วก็ปุณวิทย์ผลบุญครับ จากแฮปปี้โกรจากแปดเก้าสามดิสโทจาก ซี เค Racing จากสหายภูเลจากสำนักงานบริษัทและปั๊มแท็กสระแก้ว
ลงเนินมาแล้วนี่ หนึ่งสองสาม ยังไงครับเรามาดูโค้งแรกครับโค้งแรกโค้งแรกโค้งแรกนี่ครับ
ตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่ชัดเจน
เปิด วงในเยอะข้างในเสียบเลยครับตอนนี้ที่หนึ่งนั้นไม่มีปัญหาครับเรามาดูสองสามครับ จะแก้เกมกลับมาได้หรือไม่ ตอนนี้นั้นที่หนึ่งนั้นจวดจวดแล้วครับพี่ตั้ม
ไปไม่รอใครเท่ไม่รอเพื่อนครับ
ที่หนึ่งนั้นเป็นหมายเลขหนึ่งสามสี่ครับ
สบายสบายสำหรับภูเลครับ
ตามมาด้วยหนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้าจีรศิลป์ทองทวีเจ้าอันฟ้า
หนึ่งห้าเจ็ดครับ
ผ่านไปแล้วสองโมโตสำหรับเด็กๆครับ
หนึ่งสามสี่ หนึ่งศูนย์สาม
มาดูการขับเคี่ยวโมโตที่สามระหว่างป้าครับจิรศิลป์ทองทวีกับภูเลธเนศพรครับจากสหายภูเล อัครินทร์กังวานก้องสกุลก็แรงทีเดียวครับ มาดูว่าทั้งธีรวิทย์สัจธรปุณวิทย์ครับ
ปล่อยตัวมาแล้วครับหนึ่งสองอุ้ยอุ้ยนั่นไง
เอาอยู่ครับยังเอาอยู่ครับ
ไม่ทันขาดคำครับพี่ตั้มเกมเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้
แม่ ไปแล้วโอ้โหเจ้าอันฟ้าไปแล้วครับ
บินแบบนี้อันตรายมากครับ
ขณะที่ ครับสองคน ต้องให้รอดนะครับต้องให้รอด
อ้าวยังไงครับหนึ่งสองสาม
ตอนนี้ ไปแลบเลยครับไปแนบเลยครับเจ้าอันฟ้า
ที่หนึ่งนั้นเป็นหมายเลขหนึ่งหกเก้าตามมาด้วยหนึ่งห้าหนึ่งและก็หนึ่งสามห้าครับ ตำแหน่งจะเปลี่ยนหรือไม่
โอ้โหเป็นโอกาสดีครับ จากเป็นพระรองมาสองโมโตตอนนี้เป็นพระเอกครับ
โอ้โห
จีรศิลป์ทองทวีครับหลานชายตานัน
หนึ่งหกห้ากำลังเข้าเส้นชัยครับตามมาด้วยหนึ่งห้าหนึ่งครับ เรามาดูตำแหน่งที่สามและสี่ครับตอนนี้
ครับ
ที่สามกำลังเข้าเส้นชัยครับหนึ่งสามห้าจะตามมาด้วยหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามจะโดนแซงไหมไม่น่าจะทันครับ โอ้โหเกมดุเดือดมากครับตอนนี้
สัจ